แล้วมานั่งอย่างนี้มานั่งอย่างนี้
อ๋อผมมานั่ง
พ่อสาวกะ
รับ มานั่ง รับลมคือมันเย็นครับ
เออ
มันฮ้อน
ฮ้อนกะ
ไอ้เสมเอ้ย
จิตใจรุ่มร้อนกะ
จิตใจรุ่มร้อน
เขาได้เมียกะ
ผม เมียผมเอาผมมีแล้ว
อ๋อ
ผมมักคิดในใจว่า
นี่อย่างแหม
ไอ้เสมมาฮักผมอะอย่างปะล้ำปะเหลือ
อ๋อ อ่าน อ๋อวันนี้บ้ากะวันนี้บ้าก็ว่าอยู่
มาบ้า
ครับ
เสื้อผ้าก็เอาไปซักฮื้อ
อ่าน
ที่นอนก็เอาไปตากฮื้อ
อ่านบอกคุณเหี่ยวใจที่นอน
แล้วก็ ไอ้เสมเป็นคนดีไอ้เสมห่วงผม
อ่าน อ๋ออู้แต่แต่
แต่นะไอ้เสมเอออู้แตกอะไอ้เสม
มัน บอกอ่ะ
บอกแค่ยัง
อ๋อ
ไอ้เสมห่วงผม
ครับมาใจผมว่าลุงเมา
เออมามันหมายใจเมา
บาได้เมาอย่างครับบาเมาเนาะลุงได้เมาเนาะ
ฮะ
นี่อู้จากใจเลยอ่ะ
ก็จากใจนะกะ
จากใจลุงชัยเลยอ่ะ
ครับ
บอกอ่ะ
เปิ้นอู้จากใจก็หาว่าเปิ้นวอก
อ๋อ อ๋อครับครับ
ถ้าจะเอาอย่างใดปะล้ำปะเหลือ
อ๋อผมจะถามมาได้เพราะว่าหันมานั่งนี่คนเดียวชอบหามีไหนผม
ไม่ใช่
ซื้อไก่ย่างห้าดาวมาให้ครับ
เออ มันนั่งนี่มันเย็นครับ
แล้วลุงจะหักเลียดเหรอเข้า
นะ
จะหักเลียดเข้าไก่ย่างห้าดาว
<laughs> ไว้ก่อนจะ
โอ้ยไปไหน
ผมชอบบุญ
เนี่ยมันจะถามแต่ฮักแต่ฮักเล่น
โอ้แตกอะ
ไอ้ นี่อู้ซื่อๆมาอู้ซื่อๆนี่
ซื้อ
คุณอู้ซื่อๆกับผมก่อน
ก็ซื้อ
คุณฮักกะฮัก
ครับ
ฮักไข่อู้มาซื่อๆไปล้างก้นมาเลย
ผมมักไอ้เสม โอ้ล้างใหม่กี่แล้วอาบน้ำมาหรออ๋อ
อู้ไปเลยฮะว่าไปไหนชอบชอบหา
บุ
เมายัง โอเค